สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กับผมสงหารครับกับตอยน้องตอยตานเดียว
ครับผม
เอ่อจากตอนที่แล้วเขาแนะนำ เรื่องตุ้มกุ้งไปแล้วเนาะครับมาใส่ตุ้มกุ้งน้องตอยมาใส่ตุ้มกุ้งบัดนี้สิพาไปเบิ่งทำเลในการใส่ตุ้มกุ้งว่าใส่หม่องจังไดกุ้งมันจังสิย่างเขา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 
<laughs>
ไปที่ละตัว
ถ้ามันมีนะครับ
ถ้ามันมี <laughs> ว่าซั่นถ้าถ้ามันมานะเนาะ
แม่นครับ
ถ้ามาว่าซั่นเดี๋ยวตามกันตามเฮาสองคนมาเบิ่งครับ
ครับ
มาเบิ่งมาทำเลไหน ตุ้มกุ้งในการใส่ตุ้มกุ้งนะครับ มาเลยครับเด้อ โยกเยกจังหน่อยเด้อครับภาพเพราะว่า ถือไม้สาวเซลฟี่ นั่นเรา นะตัวไปละ แม่นบ่น้องนี่
แม่นครับ
ตัวส่งลงน้ำหมดเลยนี่
แม่นครับ
มันคือบ่ย้อนตักตะฟังไปได้รถ เนาะ
อะไรครับ
มันคือบ่สามารถย้อนจากตะฟังไปโอ้นี่เด้
มียุงยาก
โอ้นี่นะครับเห็นบ่นี่ครับนี่ นี่นี่นี่ครับฝาจุกสีน้ำเงินเห็นบ่
บ่เห็นเลยครับ
อืมโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
มันบ่เนาะ
ยกมายกมา ยกมาพี่นี่ยกมาเบิ่งไกลๆด้วยนี่ยกมาใส่นี่
เนี่ยครับ
นี่ครับนี่หน้าตาของตุ้มกุ้ง นี่ครับหน้าตาของพื้นที่เรียกว่าตุ้มกุ้งครับประกอบด้วยเป็นกรง เป็นจังซี่ครับคล้ายๆ คล้ายๆซุ้มไก่แต่ว่าแต่ว่าเป็นไม้ไผ่ห่างๆนะครับเนาะแล้วก็เอาผ้าผ้าเขียวหรือผ้าแยงบ้านเฮานี่คลุมไว้ นะครับ
แม่นครับ
มีบ่ล่ะ
<laughs> บ่ทันมีครับ
โอ้ยอันนี้บ่หมานครับ
ประมาณ
บ่หมานบ่มีกุ้งเลยนะครับนี่ครับหน้าตาตุ้มกุ้งไว้ไหมดูน้องเอาไปนี่ครับเคยเห็นบ่ครับนี่ตุ้มกุ้งครับ ตุ้มไส้กุ้งนะครับสำหรับดักกุ้งนะครับกุ้งฝอยต่างๆให้มันยางเข่านะครับอ่ะนี่ครับนี่นี่หูเขาสีหูเห็นบ่ นี่ครับเป็นฝาขวดเป็นฝาขวดน่าจะเป็นขวดน้ำอัดลมหน่อยเนาะนะนะครับตุ้มกุ้งนะครับ ตายางตามไปยามเบิ้ง เบิ้งอัน มีเยอะกันตัว
เซียนครับ
ไอ้ซี่อัน ตามเนี้ยนะครับ ยางไปเบิ้งอันไม่ว่า สีมานบ่อันเมื่อกี้นี่บ่มานแล้ว ไอ้วาวไอ้วาววิ่งมาสอนสิได้ง่ายกว่า
แม่นบ่
แม่น
บ่ได้เก็บขี้เหงื่อบ่
กุ้งมันยังไงมันสิมันคือจังไหนมันจังสิมายางเขาไอ้ตัว
นี่แหละมันได้กิน
ฮะ
อาหารครับ
กุ้งมันสิบ่ขึ้นอยู่บ่เอาสิย่างเขาไปเฮ็ดหยังซั่นก็คือบ่ตอดหากินข้างนอกโลดนะ ฮะ แม่นบ่ล่ะ
เอามันได้กินหัวอาหารไหมครับอันนั้นมันกิน
อ๋อ
ทุกมื้ออยู่แล้ว
ทางไหนอีก
นะครับ
แถวไหนทางพุ่นหรือเปล่า
ครับ
ไป มาเด้อครับเด้อยามตุ้มกุ้งยามตุ้มกุ้ง ครับ อันนี้เป็นตอนที่สองครับกำลังยาง ยางยามตุ้มกุ้งที่ละอันนะครับที่น้องตัวใส่ไว้ตามทำเลต่างๆใส่ ทางพี่เห็นปะ
แม่นครับ อู้อันนี้ลอย
โอ้อันนี้ เห็นบ่ครับนั่นนั่นนั่น เห็นบ่ครับนั่น นะครับร้อยนี่นะครับเห็นไหม
ต้องใส่ปลา
สีน้ำเงินนี่ครับสีน้ำเงินนี่ร้อยร้อย
ต้องใส่ปลาใช่ไหม
มันขวมมันขวมสงสัยปลาบืนเข่าป่ะเหรอ
ปลาครับ
เอาบ้างดูหน่อย ลองดูโอ
นี่จะมาซิว
้ โอ้อันนี้อันนี้หมานอยู่ครับหมานอยู่หมานอยู่นี่มองดู นะ อันนี้โอ้มี โอ้ปลาซิวครับเห็นไหม นี่ครับปลาซิว โอ้ปลาซิวเข่าลายตัวนี้ปลาซิวหางแดงเนาะ
ครับ
ปลาซิวปลามัดบ่
แม่นครับ
นี่ครับปลาซิวหางแดงเข่าลายด้วยอันนี้ อันนั้นอยู่
ก็ได้มกอยู่
พ่อในมกพ่อในมก
จะได้
สองอันแล้วครับนี่สองอันแล้ว ตุ้มกุ้งบ่ท่านมีกุ้งจักโตอยู่ <laughs> อันแรกนี่ อันแรกนี่รอน รอน อันที่สองนี่มีแตะปลาซิวหางแดงมากินนะครับโอ้ยมาเขามายางเขา ใส่อันที่สาม
หมดแล้วที่มัน
มุมหุ่นบ่
ครับผม
นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นคู่สานะครับเนาะ คู่สา ตรงหน้าบ้านผมนะครับ โอ้โนใหม่โนอะไรก็เต็มนี่ครับนี่ สบายเลยนะครับ บืดแน่นอนกิน ได้เหรอ
เนี่ยครับ
นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวมาตามกันตอนสามนะครับตามตามตอนสามเดี๋ยว มาตามเบิ้งว่าเหลืออีกสองตุ่มตุ้มกุ้งนะครับที่น้องโตยตันเดียวใส่ไว้สีมานบอเด้อมาตามกันครับ